ยิ่งใหญ่สุดอลังการในรอบปีไปกับสุดยอดคอนเสิร์ตศิลปินเพื่อชีวิตอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าว
พฤหัสที่ 9 ตุลาคมที่ร้านฟ้าใสตำนานเพลงเพื่อชีวิตณนครปฐมกับสุดยอดคอนเสิร์ตเต็มวงจากพี่แอดคาราบาว
ทีเดียวไอ้น้องคืนนี้พี่จองโต๊ะมุมด้านใน ขอมุมสลัวสลัวรู้ตัวว่าต้องร้องไห้ไม่อยากให้ใคร
บัตรราคา 3,500 บาท 4 ที่นั่งรับเรทพร้อมมิกเซอร์และอาหาร 1 ชุดเจอกันแน่ที่ร้านฟ้าใสตำนานเพลงเพื่อชีวิตณนครปฐมติดกับโรงน้ำแข็งวัชรพรซอย 8 สอบถามรายละเอียดได้ที่ 034 211 112
มาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลง ร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาวมาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาว มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข็งขัน ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลงฟังเพลงรักรักหวาน